วันนี้มีเรื่องอยากจะเมาท์มอยมาก เรื่องกระต่ายนี่แหละ <laughs> ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก มีแค่นั้น ก็ เมื่อวานใช่ไหมคะ เขาเริ่มกลับมาทำรังอีกรอบนึง เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เขาทำไปอ่ะ ที่ที่ถ่ายคลิปไว้ ลงไปคือ เหมือนเป็นการแจ้งเตือนว่าเออจะคลอด แต่วันนี้ แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้กัดขนนะคะ เขากัดไปแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็หยุดกัดไป แต่ตอนนี้เขากัดขนแล้ว กัดเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ แต่ไอ้ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ให้เขาอะ เขาไม่ เขาไม่ไปทำรังในนั้น แต่เขาเอาออกมาทำแบบ ข้างๆอะค่ะ หน้ามืดมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าบ้านก่อน เข้ามาในบ้านแล้วค่ะ อันนี้ ทางเข้า ทางนู้นครัว ลูกสาวเปิดไอ้เครื่องทำความร้อน บ้านร้อนมากตอนนี้ นางบอกว่าหนาว เดี๋ยวจะพาไปดูกระต่าย กันนะคะ นี่เลย มีตัวหนึ่งแหกคุกมา เมื่อคืน พังกรงออกมานะคะ ดีที่มาอยู่ในนี้ อันนี้ก็คือยังไม่ได้กวาด ไม่ต้องมาอะไรเลย แหกคุกกับเราอ่ะหืม นี่ค่ะ นี่ เขากัดขนเยอะมาก แปลว่า ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แล้วแหละ ต้องวันนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วแหละ ถ้ากัดขนมากขนาดนี้ อุ๊ยเดี๋ยว อุ๊ยเดี๋ยว มีอะไรขยับอยู่ข้างใน เดี๋ยว มีอะไรขยับอยู่ข้างในค่ะ โอ้ย ตัวนี้ป่วน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูก มีอะไรขยับอยู่ข้างใน ฮัลโหล ฮัลโหล เบบี ออกแล้ว ออกเมื่อคืนนะคะ โอ้ย ดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากี่ตัว เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้ วันนี้ขอไม่จับน้องก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นวันแรกนะคะ เดี๋ยวเขาไม่เลี้ยงลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูนะคะ อีกวันสองวันนี้แหละ จะได้จับเขาแหละ คุณแม่ คุณแม่ห่วง คุณแม่ไม่ยอมออกจากกรงเลย <laughs> มือนึงต้องกดเจ้านี้ไว้ เขาจะเข้าไปข้างใน เข้าไปไม่ได้ลูก เดี๋ยวต้องเติมอาหารให้แม่เขาละ โอ้ยเก่งลูก โอ้ยพลาดได้ไงเนี่ย เมื่อคืนนอนไวนอนพร้อมลูกนะคะ เอาลูกไปนอน เอายาดาไปนอน ก็เลยไม่ได้ดูเลย โอ้ยเสียดาย อยากเห็นตอนเขาคลอด อืม เสียดายจัง โอเคเดี๋ยวเราจะมา อีกวันสองวันเดี๋ยว ก็จะจับได้แล้ว ตอนนี้ยังไม่อยากจับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เลี้ยงลูกนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่พักผ่อนเขาไปก่อน เอ้ยเก่งมากเลย ภูมิใจในตัวลูกสาว <laughs> เหนื่อยต้องไปเติมอาหารให้เขา โอ้ยเก่งค่ะลูก โอ้ยตื่นเต้น อยากรู้ว่าได้กี่ตัว เพราะดูเขาแบบว่าเจ็บท้องมาเป็นอาทิตย์แล้ว เขาทำแบบว่าเขาทำรังมาเป็นอาทิตย์แล้วอะค่ะ แต่ว่า เขาไม่ยอมคลอดสักที สงสัยเราไปกวนเขามากหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นแหละ <laughs> เมื่อวานเขาก็ทำกรงเพิ่งเห็นเนาะ โอ้ยพลาดอะ พลาดช็อตเด็ดเลย ไม่ได้ถ่ายให้ผู้ชมดูเลย โอ้ยเก่งอะ คุณเธอกลับกรง ไม่ยอม แหกคุกออกมาเมื่อคืน แหกคุก วันนี้ว่าจะเปลี่ยนกรงอะไรให้เขา แต่ว่าคงต้องปล่อยแล้วล่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้ไปก่อน อันนี้ก็เออเออ <laughs> กัดทุกอย่าง ถึงไม่ยอมให้ออกมา กัดไปหมด กัดทุกอย่าง กัดอะไรได้กัดหมดเลยค่ะคนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเติมหญ้า เติมอาหารให้น้องนะ แล้วก็เติมน้ำ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ จะไป ให้อาหารกระต่าย ให้อาหารคุณแม่ แต่ต้องเคลียร์คุณพ่อออกก่อน เพราะคุณพ่อปวดมากตอนนี้ ไปกันค่ะ นี่คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อปวดโลกนะคะ คุณพ่อปวดโลก เอาโกงไปเลยค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ หยุดหนึ่งวัน พักผ่อนก็ไม่พัก ต้องมาเก็บกรงกระต่าย ไปส่งลูก ให้อาหาร นี่ก็คือไม้อัด ปูไปอย่างนี้ ส่วนลูกเขาก็อยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมหญ้าให้เขา เติมหญ้าในกรง นี่แล้วเราก็จะมาเติมหญ้าในกรงกัน เพราะว่ากระต่ายเขาจะกินหญ้าเป็นหลักนะคะ อาหารเม็ดเขา ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาก็กินแหละ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็คือให้หญ้าเป็นหลักค่ะ ใส่เข้าไปให้เต็มเลย แล้วก็ เติมอาหารให้เขาหน่อย เอาฟูๆเลยค่ะ เพราะช่วงนี้ต้องบำรุง คุณแม่ เราไม่อยากไปรบกวนเขาบ่อย ก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้ว เรามีเสริมก็คือผักนะคะ ที่จะให้เป็นเอ่อ เอ่อกระต่ายหลังคลอดดีที่สุดก็คือไอ้นี่เลย เซลเดอรี่ ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร กุ้ยช่ายฝรั่ง นะคะ มันจะทำให้ช่วยแบบว่า เอ่อ บำรุงแล้วก็ ให้น้ำนมได้ดี เดี๋ยวจะให้เขาเยอะๆเลย นี่นะ แล้วก็แครอท ของโปรดเขาเลยแหละค่ะ นี่แค่นี้พอ นี่ของคุณแม่ โอเค ครีม ออกมาลูก ไม่ใช่ที่ของหนู เลือดติดหลัง แล้วตอนนี้เขาก็หิวมาก เขาก็เริ่มกินผักก่อนเลย ของโปรดเขาทั้งนั้นล่ะค่ะ ถ้าใบ ถ้าใบของกุ้ยช่ายเขาชอบมาก หิวจัด อยากรู้จังว่ามีกี่ตัว เขียวเร็วมาก ยังไม่หมดเลยเนี่ย อืมกินให้หมด เอาชิ้นใหม่ ก็จะชอบเหลือแค่นี้ แล้วก็จะไปหยิบชิ้นใหม่ ทุกครั้งเลยค่ะ โอเค ก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปขออนุญาตไปเคลียร์กรง ตัวอื่นด้วย ยังไงเราก็เริ่มละ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามีกี่ตัวนะคะ ว่าเขาคลอดมาได้ให้ให้กี่ตัว เดี๋ยวจะมาลุ้นกันค่ะ บ๊ายบาย